สลาวาไว้ใส่กระเป๋าบนห้องก็ได้วะ <laughs> เงินวันหน้าก็ไปใส่กระเป๋าสลาห้องก็ได้นะ ใส่ในสั่งเป็นแปลงมาน่ะ อันนี้ตั้งพี่น้องบ้านบ้านห้วยเนาะ ตั้งหาพี่น้องบ้านห้วยเนาะ ได้มาเป็นสลาครับ เอ่อแต่งสลาเอ่อสลาแจงเฮ็ดแล้วก็สร้างจ้างจ้างเผือกเนาะผมจ้างครับ ใครสนใจติดต่อมาได้ครับที่บ้านบ้านห้วย แจ้งตุ่มครับ อันนี้แกนละ แกนละไม่แพงครับแสนเดียว
ตอนนี้เราทำอะไร
แสนแสนจ้าง
เขากำลังจะจุดโคมช้าง
แสนหนึ่งปอยที่ห้อง
แต่ตอนนี้กำลังเตรียมแบบเอาพวกยางพวกอะไรที่จะเป็นเชื้อเพลิงในการทำควันเข้าไปในตัวช้างแล้วก็พยายามถ่วงน้ำหนักต่างๆนะครับเพื่อให้ช้างมันลอยขึ้น
สองก๊อกก็ เงี้ยนะน้ำสองก๊อกก็เงี้ย น้ำสองก๊อกก็
สามพันห้าถึงสามพันเจ็ดบาท สามพันห้าถึงสามพันเจ็ดร้อยบาทครับ เป็นเงินไทยก็ประมาณเอาประมาณสามพันห้าเนาะ
นี่ว่าหายกันหมดแล้วกันเลยนะ กันเลย ลองอ่ะ
ตำหาแบบนี้เนาะ ขนาดเอา เอาหน้ามัดให้ขึ้นอยู่เนี่ย
เอ้ยมันยอมมันจะมี
เออถูกละแต่ว่า ปีกระมอน ตำหาดีนะเอาน้ำใส่ขึ้นน่ะ เออ แรกเนาะ
เราตั้งแต่มันหนักมันแบบว่าที่เรามันหนักก็แบบ มันแบบมันเต่าครับเป็นสอง
เป็นบ้านเขาอ่ะใส่บรรทบบรรทับนักไปแบบนี้
จ้างจะขึ้นแล้วครับ
อยากได้สร้างกลับบ้านก็ถ่ายรูปไปเลย
อ่า
พี่น้องขอนแก่นเนาะ รถหนึ่งสองพี่น้องขอนแก่น พี่น้องขอนแก่นไม่ซ้อนไม่รับเหรอ